สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ วันนี้คุณครูไข่มุกจะมาสอนออนไลน์วิชาสุขศึกษาแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนเนี่ย เราต้องรู้จุดประสงค์การเรียนก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. ระบุสาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ 2. เห็นความสำคัญของการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ คุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพต่อไปนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าบุคคลในภาพกำลังทำสิ่งใด จากภาพนะคะ เราจะเห็นว่ามีงานปาร์ตี้ใช่ไหมคะ มีผู้คนมากมายเลย มีเครื่องดื่มอยู่ในมือทั้งนั้นเลยนะคะ อาจเกิดสาเหตุใดขึ้นได้บ้างต่อจากนี้ นักเรียนคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดบ้างคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพอีกภาพหนึ่งนะคะ นักเรียนคิดว่าบุคคลในภาพกำลังทำสิ่งใด เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายนั่ง2 ต่อ 2ภายในห้อง มีเครื่องดื่มอยู่ในมือด้วยนะคะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ย อาจจะทำให้เกิดการขาดสติขึ้นได้นะคะ อาจเกิดเหตุการณ์ใดได้ขึ้นได้บ้างต่อจากนี้ เดี๋ยวจะมาเรียนรู้และตอบคำถามไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เป็นแชทข้อความข้อความหนึ่งนะคะ จากพี่มาริโอ นอนหรือยังครับ ผู้หญิงตอบไปว่า ยังเลยค่ะ ผู้ชายก็ถามอีกว่า พรุ่งนี้ว่างไหมครับ ผู้หญิงก็ตอบว่าว่างนะคะ ผู้ชายก็เริ่มชักชวนแล้วนะคะ มาดูหนังที่บ้านพี่ไหมครับ ถ้าเป็นนักเรียนล่ะคะ จะไปหรือเปล่า คุณมีคำถามนะคะ หากสถานการณ์เมื่อสักครู่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนจะทำอย่างไร เนี่ยคือสาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ ถ้าเรายังไม่เชื่อใจใคร ไม่รู้จักใครดีพอ อย่าได้หลงเชื่อคำพูดของคนอื่นง่าย ๆนะคะ สาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยคือ การอยู่ด้วยกันในที่ลับตาคนกับเพศตรงข้าม2 ต่อ 2ในกรณีที่ดื่มของมึนเมาเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดการขาดสติได้นะคะ ก็อาจทำให้เกิดการร่วมเพศกันขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ควรอยู่กับเพศตรงข้ามในที่ลับตาของผู้คนนะคะ และไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มึนเมาด้วยนะคะ การไม่รู้จักปฏิเสธคนรักเมื่อถูกขอ เมื่อถึงวัยอันควร คุณครูเข้าใจนะคะ ว่าแบบชายหญิงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงวัยอันควร ถ้าเกิดว่าเพศชายหรือเพศตรงข้าม ขอมีเพศสัมพันธ์หรือมีอะไรด้วย ทางที่ดีควรปฏิเสธนะคะ เพื่อผลที่ดีต่อตัวนักเรียนเองนะคะ ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเพศ นักเรียนรู้ไหมคะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ โรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมีมากนะคะ และการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ การไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ การไปเที่ยวกลางคืน ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทำให้ขาดสติและการยับยั้งชั่งใจ ไม่ควรดื่มเลยนะคะ เรายังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ยังไม่ควรดื่มและไม่ควรเที่ยวกลางคืนด้วยซ้ำนะคะ การดูสื่อต่างๆที่กระตุ้นความรู้สึกทางเพศ แล้วเกิดความอยากรู้อยากลอง ในปัจจุบันนี้นะคะ เราสามารถพูดคุยกับพ่อแม่หรือผู้ปกครองได้ในเรื่องของเพศนะคะ ผู้ชายการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ การสวมถุงยางอนามัย ของผู้หญิงก็จะมีหลากหลายนะคะ การทานยาคุม การฉีดยาคุมนะคะ แต่ทางที่ดีที่สุด เรายังไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ นอกจากจะเกิดการตั้งครรภ์แล้ว ยังส่งผลต่อโรคต่างๆที่มาจากเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ การหลงเชื่อผู้ที่ไม่หวังดีเพราะความไว้ใจ ความไว้ใจนะคะ เรามีให้ได้กับทุกคนนะคะ แต่ก็ควรเลือกด้วยนะคะ ต้องมีความคิดนะคะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเราในแต่ละคนเนี่ย มีความคิดเห็นเป็นอย่างไร อย่าหลงเชื่อผิดๆนะคะ ทางที่ดีเราควรปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ค่ะ สภาพแวดล้อมพบเห็นสิ่งที่ไม่ดี จนเกิดเป็นค่านิยมที่ผิด อะไรที่ไม่ดีนะคะ นักเรียนไม่ควรไปทำตามเลยนะคะ สิ่งที่ผู้ปกครองหรือพ่อแม่สั่งสอนเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ พ่อแม่รักเรานะคะ เขาก็อยากให้เราเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเชื่อคุณพ่อคุณแม่ดีที่สุดนะคะ การเลียนแบบพฤติกรรมนักเรียนอาจจะดูหนังหรือดูละครอาจจะมีการจูบหรือว่า พระคู่พระเอกพระนางก็จะมีการมีเพศสัมพันธ์ทางที่ดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยนะคะ ต้องให้คำแนะนำกับเด็กนะคะ เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนะคะ ว่านักเรียนจะตอบคำถามถูกหรือเปล่านะคะ ข้อที่1หนูนาชอบไปนั่งเล่นที่บ้านแฟน เมื่อถึงวัยอันควรเราก็มีแฟนนะคะ เป็นพฤติกรรมเสี่ยง หรือว่าข้อที่2ข้อที่1เดี๋ยวครูเขียนนะข้อที่1เป็นพฤติกรรมเสี่ยง ข้อที่2เป็นพฤติกรรมที่ไม่เสี่ยง ต้องตอบว่าพฤติกรรมที่เสี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านกันแค่2 ต่อ 2เนี่ย ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ควรถ้าเกิดเราจะอยากจะไปเที่ยว ก็ควรมีคุณพ่อคุณแม่ของเรา และคุณพ่อคุณแม่ของเขาอยู่ด้วยนะคะ ข้อที่2ฝนไม่พูดคุยในสังคมออนไลน์กับคนแปลกหน้า ข้อที่1เลย เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยง ข้อที่2ไม่เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยง ต้องตอบว่าข้อ2นะคะ ไม่เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงเพราะเราไม่คุยกับคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าเราไม่รู้จักนะคะ ว่าในสังคมออนไลน์เนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นสังคมออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวพอสมควรเลยนะคะ 3แบงค์ชักชวนเพื่อนเลียนแบบพฤติกรรมในสื่อวิดีโอลามก เมื่อนายแบงค์เนี่ยไปดูสื่อวิดีโอลามกมา และชักชวนแฟนเนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงหรือไม่เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงคะ เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงนะคะ เพราะว่ากระตุ้น การมีอารมณ์ทางเพศของร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรดูด้วยซ้ำนะคะ เรายังไม่มีวิจารณญาณในการรับชมที่มากพอนะคะ 4. น้ำหนึ่งปฏิเสธคำขอมีเพศสัมพันธ์แม้คนรักจะอ้อนวอน ข้อที่1เลย เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยง 2ไม่เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยง นักเรียนคิดว่าควรตอบข้อไหนคะ ไม่เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยง เพราะว่าอะไรคะ เรายังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ และก็ยังไม่ถึงวัยอันควร เพราะฉะนั้นปฏิเสธไปก่อนเลยค่ะ ถ้ารักจริงรอได้นะคะ 5. เด็กชายอยู่อาศัยในชุมชนที่พบคนมีเพศสัมพันธ์อย่างเปิดเผย อันนี้ก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่นะคะ เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงหรือไม่เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงคะ ต้องตอบว่าเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงเลยนะคะ สิ่งแวดล้อมก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ 6. หญิงไว้ใจน้าผู้ชายข้างบ้านให้เข้ามานั่งรอคุณพ่อในบ้านกับตนเองสองคน ต้องทวนคำถามนะผู้ชายข้างบ้าน เราไม่สามารถไว้ใจใครได้ทุกคนนะคะนักเรียน ข้อที่1เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยง 2ไม่เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยง เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงอย่างแน่นอนเลยนะคะ สรุปบทเรียน สาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ เกิดจากตนเอง เกิดจากการดื่มสุราหรือของมึนเมาหรือว่าการไม่ยับยั้งชั่งใจของตนเองนะคะ เกิดจากผู้อื่น เกิดจากการอ้อนวอนของแฟน หรือว่าการชักชวนของผู้อื่นนะคะ โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองค่ะ เกิดจากสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมอาจจะส่งเสริม หรือว่าอาจจะกระตุ้นความรู้สึกทางเพศของเราอะนะคะ หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราควรป้องกันนะคะ ป้องกันอย่างไร ผู้หญิง การทานยาคุม ส่วนผู้ชายการสวมถุงยางอนามัย แต่ทางที่ดีเลยเนี่ย เราไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ ถ้าเกิดตั้งท้องหรือว่ามีโรคจากเพศสัมพันธ์เนี่ย อาจจะส่งผลไม่ดีต่อนักเรียนอย่างแน่นอนเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิดีโอที่เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครู และทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ